อ่ะมาครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรลูกเรื่องอะไรครับ
หลัก
หลักการสากลใน
การสากล ใน
ระ
ระบบ
บอบ
ประ
ประชาธิปไตย
ก็คือหลักการสากลในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม
ครับ
หลักสากลในระบอบประชาธิปไตยมันมีอะไรบ้างเรามาดูเรารู้จักระบอบประชาธิปไตยไหมว่ามันคืออะไรรู้จักไหม คืออะไร
กฎหมายไทยครับ
กฎหมายโนเคยเรียนมาใช่ไหมกฎหมายของประเทศอะไร ประเทศไทยหรืออาจจะหลายๆประเทศก็เหมือนกันใช่ไหม ระบอบประชาธิปไตยคืออะไร กฎหมายที่ปกครองประเทศที่เราใช้ปกครองอย่างประเทศไทยเขาเรียกว่าระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นอะไร เป็นประมุขใช่ไหมคือเรามีพระมหากษัตริย์ไทยก็คือรัชกาลที่เท่าไหร่
ที่เก้า
รัชกาลที่เท่าไหร่ทุกวันนี้
ที่สี่
รัชกาลที่10ใช่ไหมทุกวันนี้รัชกาลที่10แล้วลูกไม่ใช่รัชกาลที่9 <coughs> เขาบอกว่า ดูบนกระดานประชาธิปไตยคืออะไรคือระบอบการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิและอำนาจในการมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศเขาบอกว่า ไม่ว่าจะโดยตรงหรือผ่านตัวแทนที่เลือกตั้งขึ้นมา ตัวแทนเราคือใครรู้ไหม ใครที่บริหารประเทศแทนเราตอนนี้ ใคร
นายก
นายกรัฐมนตรีใช่ไหม นายกมาจากไหน ผ่านการอะไรเราถึงจะได้เป็นนายกต้องทำไง
เลือกตั้ง
เลือกตั้งเหมือนที่เราเลือกตั้งอะไรประธานนักเรียนใช่ไหมเหมือนกันเลยนายกก็ต้องผ่านการเลือกตั้งมาถึงจะได้เป็นนายกใช่ไหมลูกเพื่อมาบริหารประเทศแทนเราให้เราไปบริหารประเทศเองได้ไหมตอนนี้ ได้ไหมไม่ได้เราต้องมีตัวแทนที่เลือกตั้งขึ้นมาเพื่อมาบริหารประเทศแทนเราใช่ไหม เขาบอกโดยพื้นฐานของประชาธิปไตยคืออำนาจเป็นของประชาชนก็คือประชาชนทุกคนเนี่ยมีอำนาจหมดเลยในการบริหารประเทศใช่ไหม
อำนาจ
ต่อไปลูก <coughs> วันนี้เรามาเรียนเรื่องหลักสากลในระบอบประชาธิปไตยเห็นไหมหลักสากลก็คือมีหลักอะไรบ้างลำดับที่หนึ่งคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนก็คือหลักอำนาจทุกอย่างเลยที่ครูพูดให้ฟังเมื่อกี้คือเรามีอำนาจในการบริหารประเทศใช่ไหมลูกสองหลักนิติธรรมหลักกฎหมายต่างๆใช่ไหม สิทธิและเสรีภาพใช่ไหม ประชาชนทุกคนมีไงสิทธิและเสรีภาพเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันทุกคนต่อไปคือ หลักความเสมอภาคนี่คืออันหลักเลยที่เราจะเรียนวันนี้หลักความเสมอภาคต่อไปการปกครองโดยเสียงข้างมากใช่ไหมลูก ต่อไปลูก <coughs> หลักของความเสมอภาคที่เป็นหลักเลยที่ครูจะมาสอนวันนี้คือเขาบอกว่าแนวคิดพื้นฐานที่ว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิหน้าที่เท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายใช่ไหม และได้รับปฏิบัติอย่างเป็นธรรมโดยไม่เลือกปฏิบัติใช่ไหม เราเสมอภาคด้านไหนบ้างทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่อันแรกคือเสมอภาคทางกฎหมายเขาบอกทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและต้องได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเท่าเทียมกัน เอาต่อไปความเสมอภาคในการใช้สิทธิสิทธิเนี่ยอย่างเช่นการอะไร การเลือกตั้ง ทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันใช่ไหมไม่ว่ารวยหรือจนเป็นผู้นำหรือเป็นประชาชนทั่วไปเป็นไงทุกคนมีสิทธิเหมือนกัน เสมอภาคทางโอกาสนี่เหมือนกันมาดูนี่อันนี้สำคัญเหมือนเราเนี่ยเหมือนกันประชาชนได้รับโอกาสในการศึกษา เข้าถึงบริการของรัฐการสมัครงานราชการหรือเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองอย่างเท่าเทียม สี่เหมือนกันไม่เลือกปฏิบัติเห็นไหมเขาบอกรัฐและสังคมต้องไม่แบ่งแยกหรือเลือกปฏิบัติต่อบุคคลเพราะเหตุแห่งเพศศาสนาเชื้อชาติความพิการหรือความเห็นทางการเมือง เห็นไหม ตัวอย่างที่ครูยกมาเรื่องความเสมอภาคความเท่าเทียม ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ครูยกมาคืออะไรลงสมรสอะไร
สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียมสมรสเท่าเทียมเขาบอกว่าคือการที่กฎหมายรองรับการสมรสของบุคคลทุกเพศสภาพ ทุกคนเนี่ยทุกเพศสภาพเลย จะได้รับสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงละทีเนี้ยผู้ชายสามารถแต่งงานกับผู้ชายได้ไหมทุกวันนี้
ได้
ได้แล้วผู้หญิงทีนี้พอมีเรื่องทุกเรื่องเลยลูกทุกอย่างเลยเวลา มีเรื่องอะไรขึ้นมาหรือเขาได้ตั้งกฎหมายใหม่ขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้เป็นไงมีผลกระทบต่อสังคมไหมซึ่ง ผลกระทบเนี่ยจะมีทั้งทางบวกและทางลบใช่ไหม เราลองดูสิผลกระทบทางบวกเราคิดว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกครูยกตัวอย่างให้ก่อนมีใครอาสาตอบไหม มีใครอาสาตอบได้ไหมว่าผลกระทบทางบวกของเรื่องนี้ มีอะไรบ้าง ให้เวลาคิดมีอะไรบ้างอันนี้รู้ไหม
เกิดความเท่าเทียม ทางสังคม
เกิดความเท่าเทียมจริงไหมลูกเท่าเทียมจริงไหม
ครับ
จริงเพราะผู้ชายสามารถแต่งงานกับผู้ชายได้ไหมได้ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงได้ไม่ใช่แค่ผู้ชายกับผู้หญิงละทุกวันนี้เป็นไงดีไหมดีแล้ว
ได้ ชายกับหญิงได้
ชายกับหญิงก็ได้เหมือนเดิมลูกไม่ใช่ว่าไม่ได้นะชายกับหญิงก็แต่งงานกันได้ทุกวันนี้เป็นไง แล้วครูยกตัวอย่างให้ฟังอีกอย่างเช่น สมมติผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายอย่างนี้ จะเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ย มีลูกกันได้ไหมผู้ชายผู้ชาย มีลูกได้ไหมลูก
ไม่
ไม่ได้เพราะเป็นผู้ชายกับผู้ชายใช่ไหมแต่ว่าพอกฎหมายตัวนี้ออกมาเป็นไง เราสามารถรับบุตรบุญธรรมได้ จะมีลูกด้วยกันโดยการไปรับเด็กกำพร้าเนี่ย ลูกที่เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อมีแม่เนี่ยเราสามารถไปรับเขามาเป็นลูกของเราได้เหมือนเป็นครอบครัวกันได้เลย เหมือนเป็นครอบครัวจริงๆเด็กขอทานเนี่ยเราไปเห็นเราสงสารเป็นไงเรารับมาเลี้ยงดูเรารับมาดูแลก็ถือว่าเป็นลูกบุญธรรมเราไหม
ไอเด็กขอทานนะครับ
ก็สามารถใช้กฎหมายตรงนี้ในการรองรับได้
ผมเจอ
ทางบวกแล้ว ต่อไปทางลบเป็นไง ทางลบก็มีเหมือนกันไม่ใช่แค่ทางบวกเดียวแล้วบางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยใช่ไหม อาจจะบอกว่ากฎหมายนี้ให้มาทำไมเนี่ยใครมันจะอยากแต่งงานกับผู้ชายใช่ไหม คนนี้ไม่เห็นด้วยรู้สึกงี้ไหมลูก ผู้หญิงอาจจะแบบอุ๊ยฉันอยากแต่งงานกับผู้ชายฉันจะไปอยากแต่งงานผู้หญิงทำไมใช่ไหมสังคมเป็นไงขัดแย้งไหมลูก เกิดความขัดแย้งศาสนาพุทธเราเงี้ย เขาบอกเป็นไงผู้ชายต้องแต่งงานกับผู้หญิงใช่ไหม ศาสนาอาจจะขัดต่อหลักศาสนาบางอย่างคนที่อนุรักษ์นิยมคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเราเป็นไงเห็นด้วยไหมลูกคิดว่าเห็นด้วยกับกฎหมายนี้ไหม เห็นไหมคนเฒ่าคนแก่อยู่กันมาตั้งนานแล้วเขามีความเชื่อว่าผู้ชายกับผู้หญิงต้องคู่กันผู้ชายกับผู้หญิงต้องแต่งงานกันแต่พอมีกฎหมายนี้มาเขาเห็นด้วยไหม
ไม่ครับ
อาจจะไม่เห็นด้วยใช่ไหมอาจจะเกิด
บางคนเห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วย
ใช่บางคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มี สรุปเรื่องนี้ข้อคิดและแนวทางใช่ไหม กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยเมื่อกี้ที่เราฟังเนี่ย เขาบอกช่วยสร้างความเป็นธรรมและความเสมอภาคทางเพศในสังคม เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถสมรสและได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายเป็นไงเท่าเทียมกันไหม เท่าเทียมกัน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ลูกก็ขอจบ การ สอนเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ โอเค